สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะฮะ กับ Adventure นะฮะคลิปที่แล้วนะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะฮะมิวเซเว่น นะครับก็วันนี้นะครับมาแล้วฮะ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่ง นะครับถือว่าเป็นรถครอบครัว ตัวจริงที่สำคัญนะฮะเป็นแบรนด์ของ Isuzu ด้วยนะครับผม Adventure Master คันนี้เป็นตัว Luxury ด้วยนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่สำคัญนะฮะคันนี้มือเดียว ป้ายแดงออกห้าง วิ่งไม่เยอะด้วยนะครับคันนี้ปี สองพันสี่ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ไมล์นั้นนะครับไม่เยอะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้นะครับภายนอกภายในสวยสดงดงามแค่ไหน วันนี้หนุ่มเสกแล้วก็ตากล้องนะครับ พาไปชมพร้อมๆกันเลยจัดไปครับ มาครับ โฉมนี้ครับไม่ได้ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น มาแบบนี้เดิมๆนะฮะรถศูนย์แท้เลยนะครับผมนี่ฮะล้อแม็กนะครับขอบอะไรเอ่ยสวยจังอ่าไหนขออนุญาตดูซิ นะครับคันนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบหกครับล้อแท้ด้วยนะครับผมอ่านะครับสีนะครับคันนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ Adventure Master นะฮะเป็นสติ๊กเกอร์ของเดิมเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับคันนี้ ถือว่าเป็นรถนะครับที่ขับแล้ว นะครับไม่อืดเหตุผลคือมันเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Direct นะครับ Injection สามจุดศูนย์ Turbo นะครับสีสวยงามมากๆเลยนะครับริ้วรอยมีบ้างตามอายุการใช้งานแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับคันนี้ ตอบโจทย์แน่นอนครับ ชุดแต่งรอบคัน ชุดแต่งรอบคันครับบันไดซ้ายขวาแร็กหลังคานะครับแล้วก็กันศาสตร์นะฮะโอ้โหเห็นแล้วชอบเลยมีโป่งให้ด้วยนะครับดอกยางนะครับใหม่ๆเลยนะครับผม อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะฮะ Adventure ตอบโจทย์แน่นอนนี่คือรถครอบครัวตัวจริงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ข้างหลัง ให้ เอฟ ซี นะครับได้เห็นเลยนะครับอ่ะ ปึ๊บนี่ฮะ เบาะสามตอนสามแถวนะครับเบาะสามตอนสามแถวเป็นเบาะหนังนะฮะพับเก็บได้ นั่งสบายนะครับแอร์สองตอนรถคันนี้สวยสะอาดครับที่สำคัญนะฮะย้ำเลยมือเดียวป้ายแดง ไม่วิ่งไม่เยอะครับไม่วิ่งไม่เยอะนะฮะลองมาดูได้ออโต้ด้วยออโต้เดิมจากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ ยังมีที่เก็บของได้ครับอ่าเบาะแถวที่สามนะครับพับได้ปั๊บโอ้โหใส่ของได้เยอะเลย โช้คซ้ายขวานะฮะแข็งแรงครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ฮะตอบโจทย์แน่นอนครับ กับ Adventure Master อ่ะเห็นแวบๆนะฮะ แหม่ luxury ด้วยถือว่าคลาสสิกมากๆเลยนะครับผมอ่านะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่านะครับหาตัวจับยากนะฮะ หมายความว่าสภาพ ซื้อสภาพครับแล้วก็ได้ออโต้แล้วก็ได้รถครอบครัวนะครับที่นั่งสบายครับขออนุญาตเปิดนิดนึง ดูครับแผงประตูใหม่มากนะครับเบาะหนังทรงเดิมของเขาเลยนะครับผมน่าใช้จริงๆครับ ภายในกว้างสุดๆเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ โอ้อากาศร้อนนิดหนึ่งครับไม่เป็นไร ต้องการให้นะครับ เอฟ ซี ได้เห็นกันแบบชัดๆแบบจะๆกันไปเลยคันนี้นะฮะราคา แสนกว่าบาทเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงท้ายรายการห้ามลุกหนีไปไหนนะครับอ่ะมา ฝั่งคนนั่งหน้าซ้ายครับ นี่ฮะนี่คือเดิมๆทุกจุดเลยนะฮะ เบาะหนังยังไม่เคยหุ้มใหม่ ยังไม่มีขาดนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ นี่ฮะคอนโซลครับลายไม้รอบคัน เกียร์ออโต้นะฮะย้ำเลยออโต้เดิมนะครับสวยๆเดิมๆกริบๆเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเรามีพิกัดบอกเบอร์โทรพร้อมกับราคาปะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะ โอเคขอบคุณมากนะครับตากล้องวันนี้นะครับมือนิ่งมากเลยนะครับมาตามมาเลยครับ วันนี้นะฮะโอ้โหพาชมนะฮะรถครอบครัวนะครับ ISUZU Adventure สามจุดศูนย์ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นี่ครับแผงประตูนะฮะ กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัย power รถสภาพเดิมทั้งคันเลยนะครับ อ่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ อ่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับหลังซ้ายกันไอ้โทษทีหลังขวานะฮะ ชึบ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนี่ฮะ โอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับผมภายในกว้างมากๆนี่คือจุดเด่นของ Adventure นั่งสบาย เบาะสามารถที่จะปรับพับเก็บได้นะครับผมนี่ฮะ อ่านะครับใสๆเลยนะครับวันนี้ตากล้องมือนิ่งมากขอบคุณจากใจเลยนะครับ อ่าใครสนใจนะฮะวันนี้นะครับผมปะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่าตากล้องพยายามซูมให้เห็นชัดๆเลยนะครับปะ อ่านะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูเครื่องยนต์นะฮะดีเซล ผมเห็นห้องเครื่องแล้วคันนี้นะฮะชอบมากเลยอ่าเปิดมาปั๊บนี่ฮะ โช้คนะครับช่วยนะครับเบาเลยแล้วก็มีเหล็กค้ำด้วยนะฮะอันนี้คือของเดิมนะฮะของเดิม ส่วนตัวนี้เขาติดตั้งมาเพิ่มนะครับเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะฮะ Direct Injection Turbo สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซลคานหน้าเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ คานหน้าเดิมๆนะครับไม่เคยทำสีนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นมือเดียวป้ายแดงครับพี่น้อง วิ่งทางไกลทางยาวได้สบายครับ อ่าขับนุ่มนวลมากๆเลยอันนี้เพจนะฮะหมุดเดิมนะครับ ยังไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ มา คันนี้นะฮะเราเปิดตัวเลขกันไปเลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครสนใจนะฮะ ISUZU Adventure Master นะฮะเป็นตัวเล็ก Luxury ตัวพิเศษนะครับเกียร์ออโต้มาเอาไปพิกัดของร้านนะฮะ รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เขตมินบุรีกรุงเทพมหานครสนใจนะฮะสายด่วนพี่พรรณนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้าสายด่วนพี่พรรณศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้าสายด่วนพี่พรรณรีบจับจองหาที่นั่งได้เลยนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังครับมือเดียวป้ายแดงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ